พี่การว่าบอกพี่การจะเหยียบเหมือนๆนะ
อ๋อเนี่ยแจ็คมีเช่าเต็นท์น่ะนั่นเต็นท์มันนอนเลย
ใช่ใช่นี่นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้แม่งมีร้านเหล้า
เฮ้ยตรงนั้นเฮ้ยตรงนั้นกำลังสวยเลย
ใช่
ของนี่นะ
มีร้านเหล้าด้วยนะ
นี่
เนี่ยที่เราบอกว่าให้ให้อยากได้ใกล้ๆสะพานมอญเพราะว่าแม่งเดินถ่ายรูปก็สวย
มันมีกาแฟนักเรียนด้วย เรียนเรียนการลอง อ๋อให้นักเรียนไงนักเรียนแบบ ที่นี่ที่นี่ไม่ต้องตุนของ ที่พักเราต้องตุน ของ ของของสิ่งของ
ตกแล้วอ่ะไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่เย็นๆเลยเด็กแน่หนุนละที
วันนี้ฮะ วันนี้ไม่ ไม่มีเพจปลอมนะฮะ
เช็คอินเรียบร้อย
ไม่เช็คอินเรียบร้อยฮะ
ไม่เคยไปเลยเพื่อนเดียว
ดูคอเลสเตอรอลจะขึ้นหรือเปล่าวันนี้น่าจะได้หลายตัวอยู่ที่เจนันเจนันโฮมเซน
คืน
แสมสาร
คืนก็แล้วเพื่อน
วันนี้เพจอาศัยเพื่อนเที่ยวนะครับตอนแรกจะมาบางเสร่นะครับมาเนาะแสมสารได้มาครับ ได้มาถามว่าโดนมิจฉาชีพโกงเงินนะให้ระวังฮะ ต้องติดต่อให้ดีครับ
ดีนะเตือนไว้
อันนี้รอบคอบรอบคอบไว้ที่พองที่พักคงมาติดต่อเรียบร้อยฮะ แต่แสมสารเพจปลอม ประสบการณ์ช่วยเราได้
เฮ้ยตรงนี้แสงสวยอะ
ประสบการณ์แล้วให้เราเรียนรู้
แสงสวยมากเลยเพื่อนตรงเนี้ย
ใช่เพื่อว่านี่
พี่ก้อยตรงนี้แสงสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงที่ไม่ค่อยมีคน
อ้วก อ้วก แจ็คดูรองเท้าสิ
ก็บอกให้ซื้อใหม่
มันชอบใส่อย่างเงี้ย ถึงว่าจะใจใดใจใดใส่รองเท้าหนีบเลยนะ พี่แจ๊ค
ใช่หมากฮอตไหม ตอนนี้ใครเล่นหมากฮอตเก่งไหมเนี่ย ตรงนี้ใครเล่นหมากฮอตเก่งไหมเนี่ย ผมเน้นหักขา
ผมพอเล่นได้
ผมเน้นหักขาเลยนะ เน้นหักขา ไม่กินหักขา
อยู่ตรงนี้ง่ายกว่า
เสียงแอร์ดังแล้วไม่ปวด
หนาวเหรอ
เด็กเด็กนี้เขาจะมี
นี่
กีฬาหมากฮอตอยู่ไหมเนี่ย
มีแต่กระดูก
ไงบ้างเพื่อน
รสชาติดี แบบแช่เย็นเลยเจี๊ยบๆเลยโคโรนา
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
เออต้องลอง
ซื้อไวรัสป่ะโคโรนา น้ำมันเริ่มขายอยู่นู่นนะพี่นะ
เอาไหม อ๋อจะไป
ซื้อ ซื้อไปทหารยึดอีก
แต่ว่ามันเหมือนกับ
เบียร์พม่า
ต้องต้องซ่อนอ่ะ
ลองต้องมาลองดูนะฮะ
ไม่ถ้าผ่านได้โอเค
ไอ้ไอเบียร์งี้พอไปเจอด่านทหารเขาให้เอาออกมา
อืม
เบียร์ถ้าเป็นเบียร์ถ่านได้คนละถาด
อืม
อ๋อ โอเค คนละถาดคนละถาด
อืมรสดีพี่ ลองไหม
นะ
ขาด
ยัง
คนละหนึ่งขาด คนละ
เขาบอกว่ามันฝั่งนู้นไม่สงบแต่ว่า ไปเดินดู เนี่ยถาม ฝั่งนู้นคงขายของแล้วมั้ง
วันนี้ฮะ
อี พีสิบสี่
อีพีที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะน้ำตกน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะฮะ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะโอ้โหเห็นไหมน้ำเริ่มใสแล้ว มีราวสะพานนะระวังตกนะครับแต่ก็ห้ามนำอาหารเข้ามานะครับ ต้องกินให้เสร็จจากข้างนอกนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำเยอะไม่เยอะนะฮะ ดูพี่การด้วยนะครับจับพี่การ
ค่อนข้างสูงหน่อย
เท่าไหร่ โอเค
จะได้ไม่อยู่กับพ่อก็ได้นะ
เป็นไงบ้าง